Skibidi Toilet Universe จะไปแล้ว ฐาน 12 ของคาเมล่า ฐาน 12 ทุกคนเตรียมตัวตั้งรับไปดิ เฮ้ย เอาไปกินซะ เฮ้ย เยอะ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  พวกเอสโซเข้าไปแล้ว เป็นสิ่งมีชีวิตประหลาด ฮะ เฮ้ย อะไร เฮ้ย เครื่องบิน เฮ้ย ชิบหายแล้ว เฮ้ย โอ๊ย ตอนนี้ได้รายงานสถานการณ์ไปยังฐานใหญ่แล้ว แล้วเราต้องเตรียมตัวรับมือกับพวกมันไว้เสมอ เออ ทราบ รับเปลี่ยน เฮ้ย จะโจมตี อย่าให้มันเข้ามาบุกรุกฐาน 12 เลยเป็นอันขาด เฮ้ย โจมตี เราจะใช้ทุกกำลังทุกภัยพิบัติที่เรามีกำจัดมัน รายงานสถานการณ์ที่ 12 ของมีเอสโซขนาดใหญ่ ไอ้มีพวกส้วมขนาดใหญ่อยู่ เฮ้ย ทำอะไรมันไม่ได้เลย เฮ้ย ชิบหายแล้วไง เฮ้ย น้ำมัน เฮ้ย ช่างมัน เฮ้ย โอ๊ย ตายแล้วไง ไม่ เฮ้ย ชิบหายแล้วไง เอาละ ฉันว่า เฮ้ย เตรียมตัวยิงได้ ได้ ฉันยิงตาม งี่เง่าเสียจริง ตายไปซะ เอา ไม่นะ เฮ้ย ฐานนี่มันช่างยาก เฮ้ย ฮะ อะไรวะ เฮ้ย นี่แกคิดจะทำอะไรวะ ถ้าแกจะสู้กับผู้ที่เหมาะสมก็ต้องเป็นฉันนี่แหละ ก็ได้สิวะ Toys can be ครับผมกาแฟ Next to William Which is nice piece me I X commit speed The least เฮ้ย ความเดิมตอนที่แล้ว เฮ้ย อะไรวะ ใครปาวะพี่ ฉันเองนี่แหละ ถ้าเป็นใครที่นอกเหนือจากนั้นฉันไม่ปา ถ้าเป็นใครที่จะสู้กับแกได้ก็ต้องเป็นฉันสิ เอ้า ได้สิวะ โจมตี เฮ้ย ชิบหายแล้วเว้ย เอาไปกิน เจอ โอ๊ย เดี๋ยวชุดก่อน ไปซะ ไปซะ ห้องคอยนี่งั้นเหรอ เอาไปกิน อ้า อ้า โอ้ เก่งจริงงั้นเหรอวะ เอาไปกิน แค่นั้นเองจะทำอะไรฉันได้ เฮ้ย จับมันวะ เฮ้ย ตายดีนะ อ้า โอ้ย มันเร็วจังเว้ย เออ ชิบ จะหน้ากูแล้ว อ้า เออ สุดยอดมากเลยครับพี่ ฮะ แกฆ่าหัวหน้าของพวกเรา พวกเราไม่ให้อภัยแกแน่ ตายซะ เจ้าไททัน ฮันโรนแมน เฮ้ย เยอะ เฮ้ย เอาไปกินดิวะ เฮ้ย เอาไปกิน เออ เฮ้ย จ้า เฮ้ย ไอ้นี่ดิ ไอ้ไททัน ดาบของข้ามีไททันมังกร จ้า มาสิเว้ย ไททันมังกรเนี่ยนะ เฮ้ย ก็แค่ของเล่นนี่นะ มาสิเว้ย มา กูจะไม่ตายดีกับมึง ท้าย รอดูตอนต่อไป New Tech Base กูขี้เกียจ เก็ตนู่นแล้ว โอเค จบ IX นะครับผม เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะน่ะ จ้า เฮ้ย โดรนแมนมาช่วยแล้วเว้ย เฮ้ย จ้า เฮ้ย น้ำมัน กองกำลังเสริมโดรนแมนนี่นะ เฮ้ย ความหวังกลับมาแล้ว โดรนแมนได้ติดน้องเกาะทุยกองกำลังทัพมาช่วยพวกเราแล้ว โอ้ ไม่นะ ชิบหายแล้วลูกน้อง ขอปิดก่อนแล้วนะ โอ้ ชิบหายแล้วไง มึงตาย หึ โอ้ย เสื้อนูบนี่หว่า ไม่ใช่ เชี่ยแม่งเป็นเครื่องบินมาเลย โอ้โห มันยังมีอีกเหรอวะน่ะ ข้าคือไททัน ข้าคือระดับแบบนี้เหรอ เฮ้ย ข้าคือไททัน ใช่ไหมวะ อ๋อ เฮ้ย ข้าคือไททัน ท่านกษัตริย์ อะ เออ กษัตริย์ ท่านกษัตริย์ ตายไปซะ เฮ้ย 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 ตายอ่ะ จ้ะ เอาไปกินซะ เอาไป ไปแล้วกู เดี๋ยวมึงสั้นเกินไปไหม